อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆชาวเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยนะครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการเลือกตัวละครตอนนี้เรามากันในการรีวิวของน้อง เอวานะครับผมเอวานะครับความสามารถก็คือเมื่อตกพื้นที่พิเศษนะครับโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งรักษาตั้งบอท รักษาความปลอดภัยนะครับคือบอทรักษาความปลอดภัยเนี่ย จะ พื้นที่ทั่วไปจะสามารถ และสถานที่ท่องเที่ยวภายในสามช่องคือจะเป็นเหมือน บอทนะครับมาป้องกันบ้านของเอวานะครับบอทนะครับมีความสามารถก็คือป้องกันไม่ให้บ้านถูกทำลายและก็ไม่ถูกทาสีนะครับ อ่ะแล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อก่อสร้างนะครับจะมีบ้านผุดออกมานะครับเป็นบ้านรักษาความปลอดภัยนะครับจะผุดตรงพื้นที่พิเศษเอ้ยพื้นที่ที่จะ victory ก่อนนะครับก็คือพวกอย่างเช่นถ้าเราจะลาย victory อ่ะมันก็จะผุดตรงที่เราจะลาย victory นะครับ ที่เปอร์เซ็นต์มันน้อยๆเนี่ยเพราะมันผุดแม่นครับเห็น ที่ผมอะไรที่บอกไดริสผุดห้าสิบแต่เอวาผุดสี่สิบไดริสยังโกงกว่าจริงๆแล้วเอวาผุดมันโกงนะครับมันผุดแม่นนะครับทุกคน ไม่ใช่ว่าอย่างที่เราเห็นก็คือไอ้ ไอ้ผุดของไดริสอะที่เราเคยใช้กันเห็นไหมผุดเต็มบ้านเต็มเมืองแต่มันก็ไม่วิกสักทีเห็นปะแต่ถ้าเอวาเนี่ยผุดตรงนั้นเลยจะวิกตรงไหนผุดตรงนั้นนะครับแล้วก็เมื่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตกบ้านฝ่ายตรงข้ามเป็นค่าผ่านทางหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้แลนด์มาร์คนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้บ้านผุดนะครับบ้านผุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเติบโตห้าเมื่อฝ่ายเมื่อเริ่ม turn นะครับจะ warp นั่นเองนะครับ เป็นยังไงครับโหดไหมโหดนะครับส่วนเซตที่ผมจะใช้นะครับคือ หมวก Dimension จี้ใหม่หลุมดำย้าย Dimension แพ็กโล่ Double Wing นะครับเอวาไม่มีโล่นะครับถ้ามีถ้าเราเป็นร่างถ้าเรามี gem มันน่ะ gem มันจะเป็น โล่นะครับแล้วก็ ร่างนี้ก็จะเปอร์เซ็นต์น้อยหน่อยๆนะครับ ไปพร้อมกันหรือยังกับการรีวิวว่าน้องทำยังไงได้บ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วก็เชิญมาเลย เย้ ค้างอะไรวะ ไป ในการทดลองครั้งนี้เราจะเอาน้องเอเลนี่มาทดลองกันแล้วนะครับแต่เราจะให้เอเลนี่ทอยที่หลังนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ใครเป็นไงทอยที่หลังดี เรานะครับจะชนะตัวละครแบบทาสีเอ้ยได้คนแรก
เย้ได้เล่นเป็นคนแรก ต่อเลย มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี
เนี่ยแหละโดนเราบอกเลยเอเลนี่ เขาจะไม่สามารถทาสีบ้านเราได้นะครับแต่ เขาสามารถยิงดาวบ้านเราได้นะ เริ่มมาแล้วก็ไม่วาร์ปแล้วครับ อ่านกันอีกทีนึงดีกว่าเมื่อเริ่ม turn ของฉันโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายทันทีในแถวนะครับ ถ้าเป็นร่างตำนานจะเป็น ห้าสิบห้า นะครับ
สี่
ผมน่าจะอ่านร่างตำนานดูเลยนะนี่ติดตั้งบอท นี่ติดตั้งแล้วเป็นไง
ชั่นพิเศษแสดง
แล้วตอนนี้ครับพอเราติดตั้งบอทแล้วอะพอเราสร้างบ้านน่ะ บ้านที่เราอยู่ในแถวนี้ทั้งหมดนะครับที่มีแบบพื้นที่เหมือนโดนหลุมดำเอ้ยไม่ใช่หลุมดำดิหมอกนี่เป็นไงบ้านผุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใครบูลลี่บอกไม่ติด เป็นไง ไม่ติดอะไรเลย นี่ ผมให้เอเลนี่ใส่จี้นี้มาด้วยนะครับ บอทราชาทำลาย ดูซิว่าเขาทำลายบ้านเราได้ไหม นี่ เป็นไง เป็นไง วนมาดิ วนมาดิ เดี๋ยวพอ เดี๋ยวสร้างแลนด์มาร์กนะ บ้านเราผุดนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่ เป็นไงบ้านผุดจะด้วย เฮ้ย เฮ้ย ดูดเฉียดไปนิดเดียว อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
สิบ
ว่าจะให้เอเลนี่สร้างสามหลังซะหน่อย
ช่องพิเศษแสดงผล
ว่าเขาจะทาสีเรา แต่เรา เรา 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 เราสร้างก่อนดีกว่าครับ เขาจะทาสี ถ้าอย่างเงี้ย เอเลนี่จะผุดไหม นี่เห็นไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
ผุดได้เหมือนเดิมนะครับ มันแค่ป้องกันการทำลายนะครับ ไม่ได้ป้องกันการบ้านผุดแต่อย่างใดนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไป เอเลนี่ อยู่ซื่อๆ ไปนั่งเครื่องบินไป
สอง
ไปไหนดี ไป ไป ไปแถวนี้พอแล้วกัน แล้วก็อยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้อง ไม่ต้องยุ่ง
ตาฉันแล้ว
นะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วเราก็ ไปไหนดีอ่ะ ทำไมเริ่ม turn มันได้ warp อีกแล้วอะ งั้นเราทอยหกกันดีไหมครับ แล้วทำไมไม่กดคุกกี้วะ นั่นได้ห้าเลย เฮ้ย หลุมดำ dimension ออก นี่ นี่ เอเลนี่เทเลเทศเหรอ เทศใครกลัว บอกคำเดียวว่าใครกลัว ไป สร้าง หลังเดียวพอครับ ปักธง ไม่ออกแก อะไรวะ ไหนเอเลนี่ไปตก ตุ๊กตาดิ
สิบ
โอ้โห
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ได้เห็นเขาทาสีแล้วเอเลนี่อ่ะ
พิเศษแสดงผล
อ่ะ อย่างน้อยตอนนี้เขาทาสีได้แล้ว อ่ะ ให้เขาทาหน่อยสิ นี่ เป็นไง ดาวตกไม่ออกนะครับ ทำอะไรเราไม่ได้
สร้างแลนด์มาร์ค
นะ ทำอะไรเราไม่ได้ อู้ จะดูดได้ อย่า อย่านะครับ อย่า
ตาฉันแล้ว
ไม่วาร์ปอีกแล้วครับ เอเลนี่ เอ้ย ไม่ใช่ตัวเราสิ ทอยสิบสองครับ เอ้ย น่าทอยสิบนะ
สิบสอง
ทอยสิบปุ๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
นี่บานเอเลนี่ผุด บอกใครกลัว ใครกลัวคนวาร์ปถามจริง ปั๊บ หมดตรงนี้ครับ
ตกลง
ไปโดดตรงนี้ เอ๊ะ นี่บ้านผุดด้วยเหรอ
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
เบิ้ลสองครับ เออ
สอง
บอกเลยว่าไหวอยู่
สร้างแลนด์มาร์ค
ในประเทศใคร ในประเทศใคร ใครกลัวไป นี่ ในประเทศทำไม
ตาฉันแล้ว
อ่าเอวานะครับ เป็นตัวละครที่แพ้ในประเทศในระดับหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าสกิลเราวาร์ปทั้งตัว แต่ถ้าเรามีจี้ใหม่เนี่ย เจ้าจี้หลุมดำ teleport เนี่ย ทำให้เราไม่ต้องกลัวอีกแล้วครับว่า เจเอเลนี่ทำอะไรเรานะครับ บอกไม่กลัว
โอ้เย่
บอกเลยว่าไม่กลัว มาแล้วบอทมาแล้วทาสีมาแล้ว เย้ยไม่ติด ไหนเอเลนี่เราไป แน่จริงก็ยิงยิง มาตกใส่บ้านเราสิ
สิบ
อ้าว
ตาฉันแล้ว
อ่ะจบ turn ซะแล้ววาร์ปแถว
สร้างแลนด์มาร์ค
น่าน่าจะยากเอาเรื่องนะวาร์ปแถวเนี่ย ไม่ใช่คุกกี้หรอกทอยมือนี่แหละ นี่เป็นไงได้ double สองเลย อะไรออกหลุมดำออกเฉยๆนะครับเฮ้ย ออกว่ะเป็นไงโอ้โหนี่มันจี้สุดยอด combo
ฮีโร่
เอเลนี่เหรอแล้วไงอะคะ เป็นไง
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เอวาตึงๆ จริงๆอาร์เทมิสก็ทาสี ธนูมาไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่บ้านผุดได้นะครับ ไอ้บอทเนี่ย เจ้าบอทของเอวา skill อ่ะมันคือ ไม่ให้ อะไรทำลายไม่ได้ทาสีไม่ได้รักษาความมั่นคงอยู่สอง turn ลดลงมา อันนี้ไม่ได้บอกเลยว่าบอททำอะไรได้อะ นี่ปะ อ่านี่ไงพื้นที่ความปลอดภัยนะครับไอ้ตรงไอ้พื้นที่เหมือนมันแบบมีไอ้ไอ้สี่เหลี่ยมๆเรืองแสงกลืนมานะครับมันคือเนี่ยจะป้องกันการเปลี่ยนทาสีทำลายซื้อต่อซื้อต่ออันที่นี้หมายความว่าซื้อต่อแบบ พวกจี้ซื้อต่อนะครับ ไม่ใช่ ซื้อต่อแบบซื้อต่อแบบไอ้อะไรนะ มาตกแล้วซื้อต่อตกแล้วซื้อต่อซื้อต่อได้นะครับไม่ใช่ว่า ซื้อต่อไม่ได้แบบ ยังไงอะ ไอ้ซื้อต่อไม่ได้แบบ นึกก่อนนึกก่อนแบบนั้นน่ะ อ่าจี้ซื้อต่อแบบเนี้ยนึกออกแล้วพาไปดูครับ จี้ซื้อต่อแบบป้ายแดง ใบแดงอยู่ไหนวะโอ้ค้างค้างค้างโอ้โอ้โอ้นี่ครับนี่ความสามารถของซื้อต่อแบบจี้อย่างเงี้ยครับ ไอ้ซื้อต่อจุดสตาร์ทก็คือจี้ ตาปั๊มตาปั๊มนี่เห็นไหมครับ ซื้อต่อแอะที่ไฮแถบแบบสุ่มอะไรเงี้ยครับมันจะไม่ได้นะครับแต่ถ้าฝั่งตรงข้ามมาตกเราซื้อต่อเนี่ยได้นะครับ เพราะฉะนั้น เล่นกันต่อดีกว่าอีกสักตาหนึ่งนะครับรีวิวให้ดูอีกสักตาหนึ่งสำหรับ อ้อ เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ เรื่องจี้อื่น อันนี้ขอโชว์แสดงเป็นเซตนี้ก่อนเซตที่ผมว่า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้
ตึงสุดแล้ว ขอเล่นก่อนเออ
ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยมาเล่นไลน์เกมเศรษฐี
วาบแถววาบแถว สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์วาบแถววาบแถว ยี่วาบครับผม ไปกันเลย วาบมาก็ตรงพื้นที่เสร็จก่อนนะครับ นี่แล้วก็วางหุ่นตรงนี้
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
จริงๆแนะนำให้เล่นแถวแบบห้าบ้านห้าหลังนะครับแถวเงี้ยห้าหลังแต่อันนี้เรามาแสดงให้ดูครับว่า ไอ เขาใส่เตะบ้านเตะอะไรมาไงเราจะให้เขาเตะบ้านเราเล่นกันนะครับ ตั้งทำหลังไปเลยครับ นี่อย่าลืมนะครับถ้าเราวาร์ปไปแล้ว
สี่
เราการวาร์ปของเอวานะครับมันไม่นับทอยนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าเราสามารถเบิ้ลได้อีกสองครั้งนะครับไม่ใช่ว่ามันนับแล้วนี่เป็นไงสุดยอดเลย ทำอะไรเราไม่ได้ วางไงดีวางซ้ำเองเลย นี่ หยุดเราไม่ได้จริงๆผมว่าโหดมากนะครับเอวาติดอย่างเดียวเปอร์เซ็นต์น้อย ต้องเป็นตำนานถึงจะตึง
ตาฉันแล้ว
ผมไปสร้างต่อนะตรงเนี้ย เดี๋ยวมันผุดแล้วเดี๋ยวชนะ อุ๊ย เห็นไหม
สิบ
เนี่ยเรียนทอยต่อได้อีกสองรอบอะทุกคน เนี่ยเราผมชนะได้แล้วนะเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไงก็ชนะ วางหุ่นอีก เห็นป่ะ ยังไงก็ชนะ มันโหดนะ แต่ ถึงกันเลยอะ แต่ผมก็ แต่ผมคนนึงก็ไม่ได้พูดถึง ของผมคือ บ้านมัน เอ้ย ไม่ใช่บ้านถูกสิ เอวามันเปอร์เซ็นต์มันน้อยอะ ถ้าให้ทำก็ต้องแบบว่ากำเงินสามร้อยไว้กันด้วยนะครับ
ตาฉันแล้ว
อย่าลืมปลุกน้องเอวากันด้วย
เก้า
พูดเลย <chuckles> นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาทำลายบ้านเราได้ไหม อยากให้ทอสิบสองไปเลยครับ นี่ดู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 
สิบ
โอ้โห ทำอะไร ทำอะไร ฮะ ทำลายอาคาร ทำลายใคร จะทำอะไร เดี๋ยวเขาทายอีกรอบหนึ่งครับ ทำลายอีกรอบหนึ่ง ทำลายสองหลังนี้นะเดี๋ยวเขาทอยสี่ไป
สร้างแลนด์มาร์ค
เตะไหม เตะไหม ทำอะไร ทำอะไร
ช่างพิเศษแสดงผล
ดูด้วยครับ อยู่กับหุ่นนะครับ นี่นะครับ เนี่ย ถ้าบ้านอย่างนี้ต่อให้เขาโดดไปทาสีใช่ไหม โดดได้ปุ๊บ ไม่ออกครับ <chuckles> ทาสี ทาสีไม่ออก
ตาฉันแล้ว
นี่ เอวาวาร์ปเว้ย เอวาวาร์ป มาเด ตั้งบอทใหม่ไปเลย อยากให้ อยาก อยากเห็น อยากให้เห็นทาสีอะครับเดี๋ยวผม
เย่
หาเรื่องให้ทาสีก่อน คือทาสีก็ไม่ออกเหมือนกันนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
วางหมุนกัน
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
อ้าว ทำไมมันไม่ทาสีอะ จบเลย อย่างนี้จบนะครับ ทำไมมันไม่วาง ไม่วางบอทสิ ทอยห้าครับ
เจ็ด
โอ้โห ไปไกลเอาเรื่องนะครับนะ โอ้โห ไม่ออกไม่อะไรเลย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเขา ให้เขาไปไหนดี ทอยเบิ้ลได้ปะ สวยครับ
สิบสอง
เดี๋ยวเขาใช้ไก่วนมานะครับ อ่า เขามารอจุดสตาร์ทแล้ว บ้านผุดไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
แหมไม่ผุดเลยครับบ้าน ไป เดี๋ยวเขาไปโดดไปทาสีบ้านเรากัน ไม่ใช่หลังนั้นสิ
สอง
อ่านี่ดูซื้อต่อ ซื้อต่อ
คือเมืองถูกยึดไปแล้ว
เนี่ยเห็นไหม ซื้อได้ครับ ทอยสี่สิ อ่า ดูนะครับ ดูนะครับ โบ๊ะทำอะไร
ตาฉันแล้ว
ไม่ให้ทาสีเว้ย เป็นไงครับ ตึงไหม เราก็ไปจบกันเลยครับ โดยการทอยสี่
หก
ออกหกครับ อ๋อ ป่ะครับ ออกคอยหกครับ ทอยหก
ฟังก์ชันพิเศษแสดงผล
จะพูด จะพูดว่าจะมาวางหุ่น แต่ไม่มา นี่แล้วก็เทคไปเลย ออฟ แสดงป้องกัน นี่ ยกเว้นค่าผ่านทางแสดงผล พูด
สร้างแลนด์มาร์ค
พูดของเขา ไม่ใช่ของเรา
เลือกเมืองที่ต้องการ
อ้าวนี่มันหลุมดำนี่ ซื่อบื้อจริงๆเลย ผุดอะไรตรงนี้วะ
ย่อ
ทาสีซะเลยหมั่นไส้ นี่แน่ วาร์ปทำงาน วาร์ป วาร์ปไม่ทำงานนะครับ ไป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  เขาอยู่เฉยๆ
สี่
จะวิก จะวิก เริ่ม turn มาวาร์ปชนะเลยเนี่ย อ่า ยังยังยัง
ตาฉันแล้ว
นี่ไม่วาร์ป เอวาไม่วาร์ป ไม่เคยจะวาร์ป อ้อ ลืมไปเนี่ย เล่นเอวาพยายามเน้นทอยตกพื้นที่พิเศษนะครับ จะได้วางหุ่นกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
แบบไหนอะ แบบนี้ เอ้ย ตรงนี้วางหุ่นได้ปะ นี่ วางได้พื้นที่พิเศษ เห็นไหม มันเป็นด่านเอวาจริงๆ นี่ เห็นนะครับว่าไอ้บอร์ด ไอ้หุ่นของเอวาเนี่ย มันแค่กันทาสีกันทำลายนะครับ ไม่ได้มากันฝั่งตรงข้ามผุดในนี้นะ เสียดายเขาไม่ได้ยิงธนูให้เราดูเลยนะครับ นี่ เป็นไง ดูดิบ้านยังผุดอยู่เลยเห็นปะ เอวาสามารถผุดกันทะลุกันวิกได้เลยนะครับ มันจะผุดก่อนและกันวิกจะออกอะครับ นึกออกไหม คือโดนขังกรงไปแล้วอะ ติดได้ เอวา ถ้าจะให้ดีมันต้องเป็นตำนานครับ ถึงจะโหด ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ สำหรับการรีวิวเอวาในครั้งนี้ ผมว่าเป็นตัวที่โหดเอาเรื่องนะครับ แต่ว่าขอแค่เป็นร่างตำนานน่ะ บอกเลยว่าโหดมาก แต่มันไปไหนอีกอะ ไหนอะ แพ้เนรเทศนะครับ เอวา แต่ถ้ามีจี้นี้แล้ว เราไม่ต้องกลัวเนรเทศอีกต่อไปแล้วครับ เราเป็นจี้ที่หมด no more เนรเทศนะครับ บอกเลยว่าไม่กลัว ไม่กลัวแล้วเนรเทศ ตึงนะครับ ไปเราไปดูกันดีกว่าว่า เอวา ถ้ามาจัดเซตนี้ จัดเซตอะไรกันได้บ้าง นะครับ Dimension เนี่ย มันไม่มาเลนานแล้วเนอะ ที่มันไม่มาเลนานน่ะก็เพราะว่า ก็เพราะว่ามันอยู่ใน นี่ยังไงเรา ดูสิ นี่มันจี้ที่สุดดีทั้งสองอันเลย นะครับ การเล่นในช่วงเนี้ย ตอนนี้หลุมดำอะมันแก้ในประเทศได้ใช่ไหม ระวังจี้นี้กลับมานะครับ แต่เหมือนมันไม่มาเลแล้วมั้ง ไอ้พวกในนี้มันไม่ค่อยเลเลยนะครับ ใช่ไหม พวกโดนสร้างโลกก็ไม่ค่อยเล มีเมียน ลูลูเบลเนี่ยเห็นไหม ไม่ค่อยเลเลย วินอิซาเบล ลิลิธ เนวินนาวา ยมยมจุดกูยง เนาะ นั่นน่ะสิเนาะ เนี่ย เราจะพูดถึงนั้นทำไมอ่ะ เออ นะครับ จี้ที่ใช้นะครับ ใช้อะไรได้บ้าง เน้นสร้างแล้ววาร์ป ถ้าไม่มีอันนี้ใช้อะไรดี ก็ใช้เป็น อะไรอะ พัดลมก็ได้นะครับ พัดลม พัดลม พัดลมอยู่ไหนวะ ทุกคนหาพัดลมไม่เจอ อ่ะ อยู่ข้างกันเลยนี่ จะใช้เป็นพัดลมก็ได้นะครับ Dimension เห็นไหม ตระกูล Dimension อันเนี้ยมันคล้ายๆ Dimension นี่แหละครับ แต่ว่ามันสร้าง สร้างแล้วแบบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดสองครั้ง แต่วาร์ปแยกกันนะครับ ไอ้ Dimension เนี้ยติดแล้วยังไงก็วาร์ป มันน่าจะมาในหลังได้เลยนะครับ Dimension หรือมันมีให้หาในนั้นไง ในอมดาวอ่ะ มันเลยไม่มาขายหรือเปล่า นะครับ ผมเห็นจี้แนะนำของเอวาเขาใส่เป็น Switch Portal Switch Portal เอ้ย ผมกดอย่างนี้ดูได้นี่หว่า เอวามันไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ในสมุดภาพอะ เนี่ยไปอยู่ห้าสิบ ไปอยู่ได้ไงก็ไม่รู้ เอามาแอบ กลัวคนเลือกมั้ง <laughs> นะครับ เนี่ย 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 เซต เซตเนี่ย ค้อน teleport นี่ก็ไม่มาเลสักชาติหนึ่งเลยนะครับ คือมันเอามาเลในแพ็คขายอ่ะ มันก็เลยไม่ยอมมาเลในนี้ หมัดเนรเทศก็เหมือนกัน หมัดเนรเทศที่ผมมีผมยังไม่ค่อยใช้เลยครับ ผมว่ามันก็ไม่ได้ใช้นะ จะไปต่อยใครเหรอ แต่หมวกหุ่นไล่กายังดีสักกว่า ครับ จี้ก็ประมาณนี้ครับ ใส่ นี่ก็ได้นะ เนี่ย โหดเหมือนกันครับ แต่ผมว่ามันชอบมาขัดคอมโบเว้ยรองเท้านินจา เหมาะ เหมาะกับตัวทอยต่อต่อเนื่องมากกว่าอย่างไอ้อาร์เทมิสอย่างเงี้ย ใช้รองเท้านินจาน่าจะ work กว่าเยอะเลยนะครับ ใส่อะไรได้อีก อ่า double wing ป้ายก็ได้นะครับ double wing ป้ายอ่ะ ผมว่า double wing ป้ายก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ เอาเรื่องเหมือนกัน แต่เราแค่ไม่มีโล่แค่นั้นเอง ถ้าใคร ถ้ามีร่างตำนานน่ะ เอ้ย ร่าง gem อะครับ เราอาจจะใส่เป็นชาร์จโล่ได้เนี่ย ชาร์จโล่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ชาร์จโล่สองชั้น ตอนเริ่ม turn ไม่มีเปอร์เซ็นต์เพิ่มเลยนะ เมื่อเริ่ม turn เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ชาร์จโล่ ถ้าไม่ติดก็ไม่ติดอะ <laughs> เนี่ย ผมจะได้ใส่เป็นป้ายแทน ป้ายก็ work นะครับ เอาไว้ให้เราวางป้ายแล้วก็เดินไปอีกทีหนึ่ง ก็เอาเรื่องเลยนะครับ ระวังเนรเทศกันด้วยนะครับ ถ้าเราพกหลุมดำไปเราก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เนรเทศ แล้วก็โดดอัดไปเลยเหมือนที่ผมอัดโดดอัดเอเลนี่ไปเห็นไหม ก็เป็นอีกตัวเลือกที่ดีนะครับ นะ ก็ยังไม่ได้แก้เซตที่ใส่เลยเนอะ เซตที่ใส่มันเหมาะกับ Dimension จริงๆครับ จะใส่เป็นแบบแปลนโดดแถวไปไหนแล้ววะ ที่ ที่หมีอ่ะ ผมไม่ได้ทำ ผมว่าอันนั้นก็ได้นะครับ มีใครทำกันไหม ผมไม่เคยเห็นใครใส่เล่นแต่ตั้งแต่เล่นมาเนี่ย ไหนวะ อ๋อ อันนี้ เนี่ย หมีโดดแถวเนี่ย ก็ได้นะครับ คือสร้างแล้วโดดติ้ง โดดไปตรงแถวนึงติ้ง สร้างสองหลังเห็นไหม ก็ได้นะครับ ถ้าไม่มีก็ใส่เป็นแปลนคูณ แล้วก็โล่แถว นี่แล้วก็เนี่ยแถวก็ได้นะครับ นี่ แล้วก็เนี่ยโดดแถวเอา ถูไถได้อยู่ ได้อยู่นะครับ ได้อยู่แปลว่าได้ ดีที่สุดก็คือเซตเมื่อกี้แหละครับ ผมว่านะ คนอื่นเล่นเซตไหนผมก็ยังไม่ทราบนะครับ ถ้าใครมีเซตไหนแนะนำก็มาคอมเมนต์แจกเซตกันได้นะครับ ใครที่เป็น เอวา เลเวอร์ เนี่ย ผมก็เอวานี่ก็เป็นตัวที่ผมรอเข้าเซิร์ฟไทยนานเหมือนกันครับ แต่ว่าพอเข้ามาแล้ว เห็นราคาปลุกอย่างนี้ เลิกเลยครับ เลิก ลุกเลิกเลยครับ นะครับ ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะสำหรับตัวละครที่มีชื่อว่า Evo Eva นะครับ ตัวละคร Victory ที่สุดตึงเลยนะครับ แบบว่าถ้ามันกันผุดในแถวในที่มันวางโดนด้วยนะจะโกงมากๆเลยอะ ผมบอกเลย มันจะโคตรโกง เอวานะครับ มันคล้ายๆเหมือนเรามีไอ้เนี่ยในตัว โดนแดงในตัวเนี่ย เนี่ย และอีกอย่างหนึ่งอะ ถ้าเอวาได้ไม้สองอะ ถ้าบ้านเราผุดอะ ยังไงเขาไม้หนึ่งมันทาสีเราไม่ได้อยู่แล้วครับ ไม้หนึ่งอะ จริงไหม ถ้าเราบ้านผุดอะ นะครับ แล้วเราไปวางหุ่นต่อที่หลังอะ สบาย รอกินเลยนะครับ ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับตัวละครที่มีชื่อว่าเอวานะครับ เป็นไงบ้างเพื่อนๆครับ ได้ความคิดอะไรยังไง ได้ข้อคิดได้อะไรยังไง มาบอกคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ว่าเอ้ยผมควรจัดเซตอย่างงู้นเซตนี้ ใครมีเซตไหนก็มาแชร์กันได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับน้องเอวาตัวตึงคนนี้ ถ้าใครเลือกมาก็อย่าลืมเตรียมสามร้อยทำตำนานกันด้วยนะครับถ้าทำตำนานแล้วชีวิตจะดีขึ้นเยอะเลยแหละครับผมบอกเลยเพราะตัวเป็นคนที่โหดมาก อาทิตย์ยิงธนูก็ไม่ทาสีบ้านเราก็ไม่ได้นะบอกให้ แต่แต่ถ้าเขายิงไปไปบ้านพุทธก็พุทธได้นะ แล้วก็ทาสีกลับดิอ๋อ เกือบลืมครับทุกคน จี้ support เอวานี่ นี่ ป้ายไม่ขายมาหลังจากเอวา แต่ขายเขาเรียกว่าจี้ขายตลอดดีกว่าเนอะ ใช่ไหมจี้ขายตลอด ใส่มาก็เหมือนไม่ใส่เอวามีเป็นเอวามีเป็นค่าประทางในตัวรอบหนึ่งแล้วนะครับทำให้เราไปทาสีเดียวจบเกม เป็นไงก็เป็นตัวเรื่องที่ตึงนะเนี่ย เป็นไงกันบ้างครับก็ฝากเป็นข้อคิดครับทุกคนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย ขอทุกคนมีความสุขในการเล่นเกมเศรษฐีครับสุ่มปรารถนาสิ่งใดได้สิ่งนั้นครับทุกคนขอทุกคน เลือกกันอย่างมีสตินะครับมีเวลากันอีกนานเลือกกันได้แบบไม่ต้องรีบนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย